สวัสดีค่ะ จอยมิซูนะคะ วันนี้จอยจะมารีวิวรถ New Triton ตัวท็อป GT Premium นะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับกล้องรอบคัน เซ็นเซอร์รอบคันเลยนะคะ GT Premium คันนี้สีดำแต่งดุแต่งเต็ม แต่งดำครบหมดเลยนะคะ เรามาดูด้านหน้ากันนะคะ ด้านหน้าเราจะประกอบไปด้วยคำว่า Triton Sport เป็นโลโก้ Triton Sport สีแดงนะคะ วันนี้ลูกค้า request มาอยากได้สีแดงตัดดำโอเคเราจัดให้นะคะส่วนกระจังหน้า wrap ดำเพิ่มความดุหน้าดุให้ไททันเพิ่มมากยิ่งขึ้น แล้วก็จะมีตัวกันชนหน้านะคะ เป็นสีดำ ดำเงาพร้อมหูฉลามสีแดงนะคะสองข้างเลย ตัดแดงตัดดำหล่อมากเลยค่ะลูกค้า ส่วนไฟหน้านะคะ เราจะครอบด้วยตัวครอบไฟหน้าสีดำเงานะคะ แล้วก็จะ wrap ตรงโครเมียมตรงนี้นะคะ ซึ่งปกติจากรถที่มาจากโรงงานนะคะ ตัวนี้เขาจะเป็นสีโครเมียมนะคะ ลูกค้าอยากได้ดำทั้งคันดุเราทำให้นะคะ มาพร้อมกับ ตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวไฟครอบ ไฟตัดหมอกนะคะ ที่ครอบไฟตัดหมอกสีดำเงา ส่วนด้านข้างนะคะ ด้านข้าง เราใส่ ซุ้มล้อนะคะ ซุ้มล้อดำเงาให้นะคะ พร้อมหมด ดูดุมากเลยนะคะ แล้วก็มาแม็กนะคะ แม็กตัวนี้จะเป็นแม็กลายดอกไม้นะคะ แม็กขอบ 18 นะคะ มาพร้อมยาง 265/60 R18 นะคะ เป็นยาง Monster AT ให้นะคะ แล้วก็มาที่กระจกมองข้างนะคะ กระจกมองข้างทำเป็นสีดำให้นะคะ ซึ่งปกติจะเป็นสีโครเมียมนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ คิ้วกันสาดนะคะ แล้วก็มีเบ้ามือจับของมิตซูบิชินะคะ เราก็จะมี ทำสีตรงที่เปิดประตูให้นะคะ ซึ่งปกติตัวนี้ก็จะเป็นโครเมียมเหมือนกันเนาะ อ๋อและอีกอย่างหนึ่งนะคะ ตัวกันชนข้างตรงนี้นะคะ ซึ่งปกติถ้ามาจากตัวรถนะคะ ตัวนี้จะเป็นสี เทาๆออกเทาๆนะคะ ตัวนี้ลูกค้าอยากได้ดำทั้งคัน เราก็ทำสีดำให้นะคะ ตัวนี้ มาพร้อมกับตัว roll bar เหล็กนะคะ เป็น roll bar เหล็ก AT Off Road ให้นะคะ ลูกค้าอยากได้เราก็จัดให้ roll bar เหล็กนี้เลือกได้นะคะ ว่าจะเอาทรงไหน ทรงแบบของศูนย์ หรือว่าจะเอาแบบนี้เลยก็ได้นะคะ แล้วเรายัง ใส่ตัวครอบไฟท้ายให้นะคะ เป็นดำเงาให้เหมือนกันเพิ่มความดุ ให้กับรถนะคะ แล้วก็ด้านหลังยังมีความพิเศษด้วยนะคะ คือลูกค้าอยากได้ตัวผ่อนแรงด้านหลังเนาะ นี่ค่ะ เราใส่ตัวผ่อนแรงให้นะคะ เปลี่ยนโช้คตัวนี้ให้เลยนะคะ ตัวเล็กๆตัวนี้ วิธีเก็บก็เหมือนเดิมค่ะ ง่ายๆ แล้วเราจะเห็นได้ว่านะคะ ด้านท้ายตัวนี้นะคะ ด้านท้ายตัวนี้ ซึ่งปกติตัวรถจะเป็นสีโครเมียมนะคะ แต่ว่าตัวนี้เราทำเป็นสีดำให้นะคะ แล้วก็สุดพิเศษนะคะสำหรับฝากระโปรงด้านหน้านะคะ ลูกค้าขอเปลี่ยนนะคะ เป็นตัวช่วยผ่อนแรงให้นะคะ เปลี่ยนโช้คด้านหน้าให้เนาะ ซึ่งปกตินะคะ เราจะใช้ไม้ค้ำนะคะ ซึ่งตัวนี้ไม่ต้องนะคะ เราเปลี่ยนโช้คให้นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวโช้คช่วยผ่อนแรงให้นะคะ แต่ว่าไม้ค้ำเรายังอยู่นะ ถ้ากรณีลูกค้ายังอยากจะใช้อยู่นะคะ ตัวนี้ลูกค้าขอมาเป็นพิเศษเราก็จัดให้เลยนะคะ ตัวนี้ปิดก็ปิดง่ายๆเลยค่ะ เหมือนเดิม เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการรีวิวรถ New Triton นะคะ ตัว GT Premium ตัวท็อปสีดำแต่งดุแบบนี้นะคะ ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ อยากจะแต่งดุๆแบบนี้นะคะ หรือมี การแต่งรถอยู่ในใจนะคะ อยากแต่งแบบไหนสามารถแจ้งจอยและทีมงานได้เลยนะคะ โทรสอบถามจอยได้ที่เบอร์ 0875432153 นะคะ หรือจะทักมาทางเพจ Facebook ก็ได้นะคะ ที่ มิตซูบิชิ เอเบิล ปากเกร็ด 0875432153 by จอยนะคะ inbox มาหาจอยเลยก็ได้นะคะ หรือว่าจะทาง LINE ก็ได้นะคะ ที่ ID Line joy.yy นะคะ คุณลูกค้าสามารถทักจอยมาได้นะคะ ทาง 3 ช่องทางนี้ได้เนาะสำหรับวันนี้นะคะ จอยขอจบการนำเสนอตัว New Triton GT Premium แต่งเต็มสีดำดุๆแบบนี้นะคะสำหรับวันนี้จอยขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ